นี่ค่ะ ตรงนี้เป็น ร้านกาแฟ ที่อยู่ที่ตั้งอยู่ที่น้ำตกตาดหัวคนมีราคาบอกด้วย มีกาแฟร้อน กาแฟเย็น ราคาก็ กาแฟร้อนก็อยู่ประมาณหนึ่งหมื่นกีบสี่สิบบาทไทย ถ้าเย็นก็ประมาณห้าสิบบาท นะคะ มีโต๊ะเก้าอี้นั่ง หลายมุม อันนี้มุม ชงกาแฟ อันนี้ก็เป็นมุมบาร์อีกจุดหนึ่งที่นั่ง พอได้กาแฟเราก็หัน มาดื่มจิบตรงนี้ชมวิวไปด้วย ชม บรรยากาศตรงนี้ไปด้วย นะคะ อันนี้ก็คือ ไว้เรียก อ่า ไว้เรียก เจ้าของหรือว่าลูกจ้างที่ร้านนี้นะคะ เวลาเราต้องการอะไรเงี้ย ต้องการอะไรเพิ่มเติมเราก็เคาะปกปกปก เดี๋ยวเขาก็จะมาเด็กเด็กเสิร์ฟเขาก็จะมา ตรงนี้บรรยากาศดีลมลมเย็นดีค่ะ น้ำตกตาดหัวคนก็อยู่ ฝั่งลาวใต้นะคะ ถัดไปก็จะเป็น มันจะเป็นสองแยกไปปักเซ จำปาสักได้นะคะ นี่เรามาสุดมาสุดที่ แดนใต้เลยนะคะตรงนี้ เขาปลูกพืชผักสวนครัวด้วยนะ นี่ ปลูกผักเองไม่ต้องไปซื้อ มีทุกอย่างเลย บรรยากาศดีค่ะ ถ้าหน้าหนาวนี่คงอากาศดีมีหมอก ปกคลุมอ่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟเย็นกัน เพราะว่ามันร้อนเราก็จะกินกาแฟเย็นดีกว่า โอเคค่ะ เครื่องชงกาแฟ ดู คนขายชงกาแฟก่อน <laughs> โอ้ อันนี้มุมมุมชงกาแฟ คาปูชิโน่นะคะ มีกาแฟอย่างเดียวเหรอคะ
มีแต่กาแฟแต่มีร้านอาหารอยู่อาหาร
โอ้ อืม เขาบอกนี่ภาษาลาว กาแฟสด ร้อน ร้อนจอบละหนึ่งหมื่นกีบ เย็นจอบละหมื่นห้าพันกีบ อันนี้ราคาตายตัว
เจ้าลองเบิ่งดูก็ได้ล่ะเจ้าลองเบิ่งดู
กาแฟนี่ซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อจากกระตวดเซกอง
เซกอง
ครับ
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟใช่ปะ
แม่นล่ะ
แล้วไร่กาแฟอยู่ไหนคะ มีปะ ไร่
บ่บ่มี มีแต่อ่าอยู่เขตหนาวเรามันเขตร้อน
อ๋อ อืม
เขตหนาวเราก็จากประมาณนี้ประมาณสี่ห้าสิบกิโลเมตรนี่
อ๋อ
ใส่หวานมักหวานบ่เอ้ย
เอาตามสูตรของ
น้ำน้อย
นี่คือเป็นกาแฟของเซกองเลย นี่อะไรเอ่ย นมตามะลิ นมตามะลิไทย อืม พรุ่งนี้คนเยอะไหมคะ
เสาร์อาทิตย์หลาย
หลายอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกแถวใกล้ใกล้เรานี่แถวแขวง
ชาวต่างชาติเยอะไหมคะ
ต่างชาติหั้นส่วนใหญ่จะมาอันนั้นเป็นแขกฝรั่งกับเยอรมัน
อืม อืม
เป็นฝรั่งกับเยอรมัน
ทำไมต้องเอาคนในน้ำด้วย
แล้วก็ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นร้อนเวลาเฮ็ดกาแฟเย็นเราต้องแกงให้มันเย็นก่อน
อ๋อ
ต้องต้องให้กาแฟมันเย็นก่อน เพื่อถ้าเราไปเอาน้ำร้อนใส่เลยมันจะมันจะไปอันนั้นถูกน้ำก้อนมันจะละลายไว
อืม ค่ะ
เราต้องแกงแกงให้มันเย็นละลาย
อ๋อ มันจะได้ละลายไวถ้าเป็นกาแฟเย็น เออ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  ดูคนของเขา หมื่นห้าพันสี่สิบ อื้อหือหอมกาแฟ กาแฟตีจะเตะจมูก แก้วหนึ่ง
มาลาวจักวันน่ะ
มาได้ เจ็ดวันแล้ว
เจ็ดวันเหรอ
<laughs> ค่ะ
จากเหนือลงมาใต้เลยเหรอ
จากเวียงจันทร์
จากเวียงจันทน์ อืม แกง น้ำก็ละลายนะ
แช่ไว้ก่อน
อืม
อันนี้คือสูตรเคล็ดลับ
นะครับ ใส่น้ำร้อนเลยมันมันจะไปละลายน้ำก้อนเฮ็ดให้เสีย
อื มอืม
เสียรสชาติกาแฟ
มันจะเสียรสชาติ
แข็ง
อ่านี่ก็ เสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวรอน้ำแข็งก่อนค่ะ
อืม
อ่า ตอนนี้ได้กาแฟคาปูชิโน่มาแล้วค่ะ ก็เลย มานั่งอยู่ริม น้ำตกดีกว่านะคะ ตรงนี้ อากาศดีค่ะ แล้วก็มีลม เบาๆ แล้วก็ได้ยินเสียง น้ำไหล รู้สึกว่า จิตใจแบบสงบมาก แล้วก็มีนี่ค่ะ แมลงเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะมาชิมกาแฟดูนะคะ ว่ากาแฟที่เซกองเนี่ย ที่ว่าขึ้นชื่อเนี่ย เขาชงอร่อยแค่ไหน เมื่อกี้ดูวิธีการชงแล้วเห็นไหมคะ ว่าเขาอ่ะก็มีเคล็ดลับของเขานะ เดี๋ยวลองชิมลองชิมดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง กาแฟหอมค่ะ แล้วก็เวลากินอ่ะ มันหวานแล้วก็มีความหวานของนมกับกาแฟมันเข้ากัน มันพอมันโดนลิ้นแล้วรู้สึกว่าซึมเหมือนเข้าไปในลิ้นเลย พอกินเข้าไปที่คอแล้วมีกลิ่นกาแฟเลยอะค่ะ กาแฟหอม กาแฟค่อนข้างที่จะหอมเลยล่ะ อันนี้แก้วละ หนึ่งหมื่นห้าพันกีบนะคะ กาแฟเย็น ที่เกี่ยวกับของเย็นๆอ่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบ ถ้าเป็นของร้อน กาแฟร้อนอะไรเงี้ย อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กีบ แล้วก็ ถ้าเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นกาแฟร้อนก็อยู่ที่ สี่สิบ บาท ก็ไม่แพงค่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องมีค่าขนส่งค่าอะไรเงี้ย แล้วก็ค่าครองชีพ ค่าของที่ประเทศลาวเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ว่าเราก็ได้บรรยากาศด้วยอะค่ะ ตรงนี้ ก็ชิมไปจิบกาแฟไปชมธรรมชาติไป โอเคค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาน้ำตกตาดหัวคนนะคะ มาง่ายค่ะ จากเส้นทางหลักเข้ามาก็ประมาณน่าจะประมาณสิบกิโลได้ สิบสอง สิบสามโล ถ้าเข้ามาตาดหัวคนนะคะ ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โลได้ ก็จะมีแยกไปตาดหัว เอ่อ ตาดแฝก แยก แยกซ้าย แยกซ้าย ถ้าแยกขวาคือมาตาดหัวคนนะคะ มี มี มีป้ายบอกค่ะ ไม่หลงหรอกค่ะ ถ้า ถ้าเราไม่แน่ใจจริงก็ถาม เอ่อ ชาวบ้านแถวนี้ก็ได้ค่ะ เขาก็ให้ข้อมูลดีนะคะ ไม่ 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 ชาวบ้านอัธยาศัยดีค่ะ ไม่ดุนะคะ คนลาวใจดีค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กับช่อง cutechanel นะคะ เอ่อ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงเข้าปักเซแล้วนะคะ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรต่อช่วงเย็นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลย ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ